สวัสดีครับทุกคนอ่าตรงนี้ก็คือที่จุดเกิดเด็กใหม่นะครับ อ่าเข้ามาแล้วจะได้รับของขวัญตรงนี้ครับ
ต่อนะครับ
ตรงนี้จะเป็นจุดรับของขวัญเด็กใหม่นะครับทุกคน อ่าแล้วกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราเราจะซื้อของเราก็มาหายายคนนี้นะครับ พอมาหายายคนนี้แล้วก็กดตัว N นะครับมันจะมีร้านค้าว่าเราต้องซื้ออะไรบ้าง พอเราทำเคสเสร็จใช่ไหมเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดตัว
เออตรงตรงเขียน
N เพื่อดูว่าเราอยู่ครบกี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราครบชั่วโมงปุ๊บเราจะลดมาหนึ่งคัน ส่วนนี้จะเป็น skin ผู้เล่นเด็กใหม่นะครับ skin ผู้เล่นใหม่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรถผู้เล่นเด็กใหม่นะครับ ถ้าใครเข้ามาก็จะกด ตรง เอแอลที
บอกจะไปกัน
นะครับ ตัวนี้จะได้รถ
พี่
ผู้เล่นเด็กใหม่นะครับ เออ รถไม่ค่อยแรงแต่ว่าขับได้ก่อนนะครับ
ไม่เป็นแรง
มีมีใครจะไปกับช่างไหมครับ เดี๋ยวช่างพาไปอู่ครับ
ไปอูดแล้วพี่
ใช่ช่างพาไปอู่ซ่อมครับผม
ช่างนี้แนะนำเหมือนดีแนะนำดีกว่าแอดมินอีกนะ
เออชิบหายแล้วช่างช่างช่างโดนปล้นรถแล้ว ฮัลโหลครับขอขอรถคืนหน่อยนะครับผม
เออเออเอารถให้ช่างคืนเอารถให้ช่างคืนงั้นโดนแบล็คลิสต์
ครับช่างจะไปทำงานแล้วนะครับ เป็นอู่ของช่างนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้ตามมาครับ ตามมาครับ ตามมาครับเดี๋ยวช่างจะพาทัวร์ครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นจุด เค เอฟ ซี นะครับ เค เอฟ เค เออ นั่นแหละ <laughs> ตรงนี้จะเป็นแบบว่าถ้าแบบว่าไม่มีอะไรทำก็มายืนนิ่งๆนะครับ มันจะได้รับพอยต์ครับมา หลายชั่วโมงนะครับทุกคน ถ้าตอนดึกๆเนี่ยคนจะเยอะนะครับ มีเพลงให้ฟังด้วยครับ